ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ หกสิบหก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ งานนี้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยจัดใหญ่จริงๆนะครับ อยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับ งานในครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้ธีมที่มีชื่อว่าสืบสานศิลปะหัตถกรรมไทยเลิศล่า ห้า แผ่นดินนะครับ เพราะว่างานศิลปะหัตถกรรมนั้นถือว่ามีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนานจริงๆสำหรับการจัดงานครั้งนี้เนี่ยนะครับ เพราะว่าถ้าเริ่มต้นเนี่ยต้องย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่ารัชกาลที่หกนะครับ ครั้งนั้นเป็นครั้งแรกที่มีการรวบรวมผลงานของนักเรียนในช่วงนั้นเนี่ยนะครับมาจัดแสดงกัน เอาเป็นว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายจริงๆในการจัดงานนะครับ เพราะว่าก็ได้รับความร่วมมือจากนักเรียนจากทั่วประเทศนะฮะที่ได้มีการคัดเลือกทั้งระดับโรงเรียนระดับเขตระดับภาคระดับจังหวัด แล้วก็เป็นตัวแทนมาแข่งขันกันในครั้งนี้นะครับ เอาเป็นว่าด้านในเนี่ยกิจกรรมเยอะจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชมด้านในกันครับ
สกุล กระผมนายการุณสกุลประดิษฐ์ เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในนามของคณะกรรมการจัดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบหก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานในวันนี้ พระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ หก ที่พระราชทานมรดกอันล้ำค่ายิ่งให้กับการศึกษาไทย ในเรื่องที่ต้องปลูกฝังเยาวชน หันมาใส่ใจกับการฝึกหัดศิลปหัตถกรรม ซึ่งเป็นหนทางเลี้ยงชีพ และลดความนิยมในการรับราชการ โดยมุ่งเน้นให้เด็กไทยได้ค้นหาศักยภาพของตนเอง สร้างสรรค์ผลงานผ่านกระบวนการเรียนรู้ พัฒนาทักษะฝีมือเพื่อนำผลงานมาจัดแสดง และเข้าร่วมแข่งขันในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน
วันนี้กระผมขอ แสดงความชื่นชมยินดี ต่อ กระทรวงศึกษาธิการ โดยเฉพาะทางสพทที่ได้จัดงานสำคัญในครั้งนี้ขึ้น ขอขอบพระคุณทุกภาคส่วน โดยเฉพาะลูกหลานเยาวชน ที่ได้ แสดงฝีไม้ลายมือด้วยความตั้งอกตั้งใจ อุทิศตน ทั้งกาย เวลาในการฝึกซ้อม ที่สำคัญคือหัวใจ ของความรักชาติบ้านเมืองและความกตัญญูรู้คุณ ที่เรามีต่อแผ่นดินไทย ขอขอบพระคุณนักเรียนครูบาอาจารย์ที่ได้ จัดกิจกรรมการแสดงต่างๆนี้ขึ้นจนกระทั่งสร้างความประทับอกประทับใจให้กับแขกเหรื่อทุกผู้ทุกฝ่าย ที่อยู่ณศูนย์ประชุมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แห่งนี้ พี่น้องสื่อมวลชนก็ปรารภกับกระผมเมื่อกี้ ว่าชมการแสดงมามากแล้วในช่วงหลายปี วันนี้มีความประทับใจเป็นอย่างยิ่ง
การจัดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องตลอดมาเพื่อสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก และเพื่อเป็นเวทีให้นักเรียนได้แสดงออกถึงความรู้ความสามารถและเผยแพร่ผลงานด้านการจัดการศึกษาสู่สายตาสาธารณชนโดยการจัดงานได้เปลี่ยนรูปแบบวิธีการจัดการแข่งขันเพื่อให้สอดรับกับนโยบายและบริบทการจัดการศึกษาที่เปลี่ยนไปทุกปี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้จัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมธรรมศาสตร์รังสิตและโรงเรียนในสังกัดสพท.อาทิ โรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวง โรงเรียนธัญบุรี โรงเรียนนวมินทราชินูทิศหอวังนนทบุรี โรงเรียนมัธยมวสังคีตวิทยา โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี โรงเรียนปากเกร็ด โรงเรียนปทุมวิไล ศูนย์การค้าเซียรังสิต โรงเรียนปัญญารังสิต โรงแรมเอเชียแอร์พอร์ต รวมจำนวนครูและนักเรียนทั้งหมดกว่า สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ คน โดยที่ศูนย์ประชุมธรรมศาสตร์รังสิตจะใช้เป็นพื้นที่แข่งขันหลัก ภายในงานมีกิจกรรมมากมายที่น่าสนใจ ที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้แสดงออกซึ่งความสามารถทางวิชาการความคิดสร้างสรรค์ ผ่านกิจกรรมการแข่งขันตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอีกมากมาย ทั้งนักเรียนปกติ นักเรียนเรียนร่วม นักเรียนเฉพาะความพิการ ที่ผ่านการคัดเลือกจากตัวแทนในระดับเขตพื้นที่การศึกษา สองร้อยยี่สิบห้า เขต และจากระดับภาคสี่ภูมิภาค
ท่านผู้ชมคงเห็นความสามารถของน้องๆนักเรียนกันเยอะมากเลยนะฮะแต่ละคนนี่เก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่าประเด็นสำคัญเนี่ยก็คือทำอย่างไรที่จะทำให้น้องๆเหล่านี้สามารถเติบโตขึ้นมาแล้วก็ค้นพบว่าตัวเองชอบหรือว่าถนัดอะไรจะได้ไปประกอบอาชีพที่ตัวเองถนัดนะครับเรื่องของหลักสูตรการศึกษานี่สำคัญมากเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะได้มีโอกาสในการสัมภาษณ์ท่านพยมชินวงศ์นะครับท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเกี่ยวกับประเด็นนี้ครับสวัสดีครับท่านรองครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับเรื่องของหลักสูตรการศึกษานี่สำคัญมากนะฮะที่จะทำให้เด็กเขาค้นพบความถนัดความสามารถของตนเอง
ครับ
ทางสพฐมีแนวทางยังไงบ้างครับท่านครับ
ที่จริงแล้วความสามารถของเด็กๆเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไปบางคนก็มีความถนัดทางด้านวิชาการบางคนก็มีความถนัดทางด้านวิชาชีพนะหรือหรือด้านอื่นๆด้านกีฬาด้านศิลปะดนตรีอะไรก็แล้วแต่มันก็ปรากฏว่าสามารถที่จะเป็น แนวทางในการที่จะนำไปประกอบอาชีพได้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นงานศิลปหัตถกรรมเนี่ยที่จริงแล้ว เป็นปีที่ร้อยห้าแล้วล่ะที่จัดงานศิลปหัตถกรรมแล้วก็เป็นครั้งที่หกสิบหกผมคิดว่าทุกปีที่มีการจัดงานศิลปหัตถกรรมเนี่ยนักเรียนมีความมุ่งมั่นมาก แล้วก็เขาก็เหมือนกับได้ได้เรียนรู้ด้วยการปฏิบัติแล้วก็นำไปสู่การค้นพบความถนัดของตัวเองว่าตนเองนั้นมีความถนัดทางด้านอะไรนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านศิลปะทางด้านอาชีพทางด้าน วิชาการเพราะนั้นในงานนี้ก็สามารถที่จะ ให้นักเรียนเนี่ยมาแสดง ฝีมือมาแสดงถึงความสามารถมาแสดงถึงทักษะที่ตัวเองได้ร่ำเรียนมานะเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้เกิดการต่อยอดไปสู่การพัฒนาสู่อาชีพ
ถึงแม้ว่างานนี้เนี่ยจะชื่อว่าศิลปะหัตถกรรม แต่จริงๆแล้วการแข่งขันเนี่ยก็มีในเรื่องของวิชาการที่มาแข่งขันกันด้วยใช่ไหมครับ
มีด้วย มีด้วยครับก็คล้ายๆว่าขณะนี้เหมือนกับการเรียนรู้โดยการปฏิบัติเนี่ยหรือเราเรียกว่า active learning เนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะนั้นในเชิงวิชาการก็เช่นเดียวกันก็นำสู่การปฏิบัตินะได้มีการแข่งขันได้มีการแม้แต่โรงเรียนแม้แต่เรื่องของคุณธรรมจริยธรรมก็มีละครคุณธรรมอะไรต่างๆเหล่านี้ก็แสดงว่าเด็กก็สามารถที่จะนำสิ่งที่ตัวเองเรียนมาเนี่ยมาสู่การปฏิบัติได้
ท่านรองครับแล้วสัดส่วนเรื่องของการเรียนรู้ในห้องเรียนกับการได้ทำกิจกรรมแบบที่น้องๆกำลังทำกันอยู่ด้านหลังแบบนี้ตอนนี้ทางสพฐเนี่ยแบ่งสัดส่วนยังไงบ้างครับท่านครับ
ก็ที่จริงแล้วมันก็ผสมผสานกันไปนะครับแต่ว่าขณะนี้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการก็เรื่องของการ ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นะจะเห็นได้ว่าก็นำสู่การปฏิบัติมากยิ่งขึ้นจะเห็นได้ว่าวันนี้ ที่น้องๆมาแข่งขันเนี่ยนะเป็นยอดฝีมือของทั่วประเทศเลยนะครับเพราะนั้นมาจากยอดยอดของทุกภาคเพราะนั้นวันนี้ก็จะได้เห็นถึงถึงฝีมือของน้องๆแล้วก็จะเห็นได้ว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าเราต่อยอดไปเนี่ย เพราะไม่ว่าจะเป็นภูมิปัญญาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาชีพเป็นเรื่องของศิลปะของ ศิลปวัฒนธรรมของประเทศไทยเราเพราะนั้นมันจะรวมหมดในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน
ครับผมทางสพฐแล้วก็กระทรวงศึกษาธิการคาดหวังอย่างไรบ้างครับเกี่ยวกับการจัดงานในครั้งนี้เพื่อต่อยอดพัฒนาเยาวชนของเราเนี่ยครับ
ครับก็คิดว่าเมืองเราเป็นประเทศที่มีศิลปวัฒนธรรมที่งดงาม นะมีทรัพยากรธรรมชาติมากมายเพราะฉะนั้นทำอย่างไรที่จะให้นักเรียนได้ได้ได้สามารถอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมแล้วก็นำไอ้ศิลปวัฒนธรรมทั้งหลายนะมาต่อยอดซึ่งเราเป็นเมืองของการท่องเที่ยวแล้วก็ยังมีส่วนอื่นๆอีกมากมายที่จะทำให้เด็กเรามีอาชีพที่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 เน้นไปที่ความสวยงามความ ศิลปะวัฒนธรรมอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
สุดท้ายท่านมีอะไรอยากจะฝากแฟนๆรายการคุยข่าวสิบโมงไหมครับเกี่ยวกับเรื่องของศิลปะหัตถกรรมเนี่ยครับ
ก็ฝาก ผู้ปกครองนะนักเรียนนะครับว่าให้ค้นหาความถนัดของบุตรหลานนะครับคณะครูอาจารย์ก็ได้สนับสนุนให้เต็มที่นะแล้วก็รวมถึงเด็กๆนะครับนะต้องหาความถนัดของตัวเองให้เจอดูแววของตัวเองว่าสามารถที่จะไปประกอบอาชีพอะไรในอนาคตเพราะฉะนั้นผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นทางด้านวิชาการด้านวิชาชีพหรือด้านศิลปวัฒนธรรมถือว่าเป็นองค์ประกอบสำคัญของประเทศไทย
ครับอย่างงานวันนี้เราเห็นเป็นรูปธรรมเลยนะครับ ทางสพฐเองกำหนดเป็นนโยบายเป็นแนวทางเป็นเครื่องมือให้กับเด็กๆนักเรียนเนี่ยถ้าเกิดได้ทำตามแนวทางนี้เนี่ยเขาค้นพบแน่นอนว่าเขาชอบอะไรเขาถนัดด้านไหนซึ่งประโยชน์เนี่ยอยู่ที่ตัวน้องๆนักเรียนเองจบไปเขาก็ประกอบอาชีพที่เขาถนัดนะครับแล้วก็ส่งผลต่อการพัฒนาของประเทศชาติด้วยนะครับวันนี้ขอบพระคุณท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับท่านพยมชินวงศ์ครับขอบพระคุณท่านครับ
ครับครับสวัสดีครับ
นอกจากนี้ภายในงานที่ศูนย์ประชุมธรรมศาสตร์รังสิตยังประกอบไปด้วยการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ การแสดงฝีมือจากนักเรียนด้านต่างๆ เช่นการแกะสลักผักผลไม้จากหลายโรงเรียนทั่วประเทศ การประกอบอาหารทั้งอาหารคาวและอาหารหวาน นอกจากนี้ยังมีร้านค้าที่จำหน่ายและโชว์ผลิตภัณฑ์จากฝีมือนักเรียนกว่า สามร้อย ร้านค้ามาจำหน่ายในงานนี้ด้วย